บริหารพอร์ตต่างประเทศไม่ดีระวังเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งละกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนคุยอีกเรื่องนึงครับ ที่ผมว่าสำคัญมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของภาษีนั่นเองครับ ภาษีที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่างๆที่เราจะต้องเสียกันทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่มันเป็นภาษีจากการลงทุนหุ้นต่างประเทศหรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศนั่นเองครับ ปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีการบริหารใดๆเลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าไปลงทุนในต่างประเทศผ่านไปสิบปีแล้วสมมติว่าดึงเงินกลับมาสมมุตินะครับ เราจะต้องเสียภาษีในอัตราสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคน หรือถ้าเกิดเทียบตัวเลขแบบง่ายๆครับ ก็คือ หนึ่งในสาม ของผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยจะต้องเสียภาษีนะครับทุกคน ซึ่งผมว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ แล้วถ้าเกิดเราไม่บริหารจัดการหรือหาช่องทางในการลงทุนที่มันช่วยลดภาษีตรงนี้ได้เนี่ย ผมว่าจะเป็นภาระที่กลับมาให้กับพอร์ตลงทุนของเราอย่างมากเลยนะครับ รวมถึงกระแสการลงทุนในต่างประเทศการโยกเงินไปลงทุนที่ต่างประเทศเนี่ยเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วทุกคนก็เริ่มพูดถึงหุ้นต่างประเทศมากขึ้น Nvidia Microsoft Tesla หรือจะเป็นหุ้นฝั่งจีนเสี่ยวมงเสี่ยวมี่เนี่ยหลายๆคนเริ่มสนใจการลงทุนต่างประเทศมากขึ้นแล้วกันนะครับ อาจจะด้วยเศรษฐกิจไทยมันไม่ได้เซ็กซี่มาก หุ้นไทยไม่ได้เซ็กซี่มากแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงที่มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ผมว่ามันทำให้ ทุกคนเข้าถึงการลงทุนต่างประเทศได้ง่ายมากขึ้นครับ ก็คือเรื่องของแพลตฟอร์ม เรื่องของโบรกเกอร์ต่างๆ เรื่องของคู่แข่งต่างๆที่ทำให้เราลงทุนต่างประเทศได้เนี่ยมันเยอะมากขึ้นจริงๆครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดผมลองย้อนไปตอนปี สองพันสิบหก เนี่ยที่ผมเริ่มต้นลงทุนหุ้นอเมริกาครั้งแรกแล้วกันนะครับ ผมจำได้เลยว่าไม้หนึ่งถ้าจะเคาะและให้คุ้มกับค่าธรรมเนียมนะครับทุกคนแลกงงแลกเงินบวกค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ย ประมาณ สามแสน นะครับทุกคนเคาะไม้หนึ่งต้อง สามแสน ถึงจะคุ้มค่ากับค่าธรรมเนียมครับ ผมว่ามันแพงมาก แต่สมัยนี้ผมว่า หมื่นสองหมื่น นะครับทุกคน สบายมากๆก็สามารถเป็นเจ้าของหุ้นอเมริกาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าไอ้ภาษีที่เรา เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ที่เรากำลังต้องมานั่งคิดวิเคราะห์กันนะครับ มันเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนี้เองนะครับทุกคนในช่วงมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยครับ เอ่อ เขาได้มีการปรับกฎเกณฑ์สำหรับการลงทุนหุ้นนอกครับทุกคนว่าถ้าเราไปลงทุนแล้วมีกำไรกลับเข้ามานะครับ เราจะต้องมารวมกับเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็เสียภาษีนั่นเองครับ ซึ่งไอ้ก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเข้ามาเนี่ยแล้วมันมีปัญหาที่นักลงทุนจะต้องปวดหัวนะครับ คือมันยังพอมีกฎแบบถิ่นที่อยู่ครับทุกคนคือถ้าเกิดใครลงทุนหุ้นต่างประเทศแต่ไม่ได้เอาเข้ามาในปีภาษีเดียวกันอย่างเช่นผมขายหุ้นออกมาได้กำไรมาล้านหนึ่งสมมุตินะครับ และผมเอาเงินเนี่ยลอยอยู่ที่ต่างประเทศก่อนยังไม่โยกเข้ามานะครับ แล้วผมปล่อยข้ามปีภาษีแล้วค่อยโยกกลับเข้ามาเนี่ยเงินทั้งก้อนตรงนี้ครับไม่ต้องเสียภาษีครับ ซึ่งทางสรรพากรคนที่เก็บภาษีนะครับเขาก็มองว่าไอ้นี่มันเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คนเลี่ยงภาษีจากกำไรจากจากรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วกันเขาก็เลยเปลี่ยนว่าไม่ได้แล้ว ต่อให้ข้ามปีภาษีแต่ถ้าเกิดกำไรก็ต้องมาเสียภาษีอยู่ดีนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมาก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ ภาษีเงินปันผลลงทุนหุ้นอเมริกาที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภาษีแคปเกนก็จะเสียตามฐานภาษีเลยครับ ได้กำไรมาเยอะสูงสุดก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นี่ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับนักลงทุนรายย่อยแบบเรานะครับเราจะบริหารเงินลงทุนอย่างไรได้บ้างและมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ช่วยทำให้เราประหยัดภาษีได้หรือว่าอาจจะไม่ต้องจ่ายภาษีในส่วนนี้นะครับซึ่งพอมันมีเรื่องกระแสหุ้นนอกต้องเสียภาษีเนี่ยครับทุกในช่วงปีที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งครับที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว หลายบลจ.หลายโบรกก็พยายามออกกันมากเลยครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ดี อาร์ หรือว่า ดี อาร์ เอ็กซ์ ทั้งสองตัวเลยครับ ดี อาร์ หรือ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับการที่เรามีพอร์ตหุ้นไทยอยู่แล้วเราเติมเงินเป็นเงินบาทนะครับและเราสามารถเคาะซื้อหุ้นต่างประเทศเนี่ย เป็นเงินบาทได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนไม่ต้องไปนั่งสนใจว่าเราจะต้องมีเวลาเปิดปิดซื้อขายมันเปิดปิดซื้อขายเนี่ยครับ ตามเวลาไทยเลยนะครับซึ่งเราก็ไปเลือก ดี อาร์ ได้ตอนนี้มีหลายเจ้าครับที่ตอนนี้ทยอยออก ดี อาร์ ออกมานะครับมันสำหรับผมผมคิดว่าใครที่ยังเงินไม่เยอะมากแล้วไม่อยากปวดหัวกับภาษีเนี่ย ดี อาร์ เป็นทางออกที่ดีมากครับเพราะมันทั้งสะดวกง่ายเปิดพอร์ตหุ้นไทยในสตรีมมิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เคาะซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือใช้เงินน้อยและตัวโตข้างล่างเลยครับคือกำไรที่เกิดขึ้นจากการซื้อขาย ดี อาร์ นะครับ ไม่เสียภาษีครับทุกคนเพราะว่ามันเปรียบเสมือนกับหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับแล้วตอนเนี้ยกำไรที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายหุ้นไทยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับมันก็เลยเป็นอีกทางออกหนึ่งที่ผมว่าดีมากแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ เป๊ะแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับการเข้าไปถือลงทุนในหุ้นโดยตรงที่ต่างประเทศโดยตรงนะครับมันมีเรื่องของเวลาเปิดปิดมันก็จะตามตลาดหุ้นไทยนั่นแหละครับมันไม่ real time มากถึงแม้จะมี ดี อาร์ บางตัวที่มันเปิดซื้อขายในช่วงกลางคืนด้วยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ภาพรวมก็จะไม่ได้ real time ตามราคาของตลาดหุ้นโลกหรอกครับแล้วก็มันก็จะมี tracking error ครับเนื่องจากว่าในช่วงที่เขาให้เปิดขายเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาบางทีมันปิดอยู่ครับมันก็จะมี diff เขาจะเรียกว่า tracking error ครับทุกคนคือราคามันไม่ตรงราคามันลอยครับบางทีง่ายๆครับทุกคนอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะซื้อหุ้นอเมริกาหนึ่งร้อยบาทเราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์แล้วเงินดอลลาร์ไปซื้อหุ้นถูกไหมครับทีนี้มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนรวมกับการขึ้นลงของราคาหุ้นถูกไหมครับตามหลักการคือถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเอ่อเราถือหุ้นตัวนึงอยู่นะครับแล้วค่าเงินบาทเกิดสวิง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ยมันควรจะแบบผมว่าบวก หกเปอร์เซ็นต์ แต่บางที ดี อาร์ ในตลาดบ้านเรามันไม่ได้บวกหกมันอาจจะบวกแค่สองบวกแค่สามอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นปัญหาว่าเฮ้ยราคามันไม่ตรงแล้วบางทีกำไรที่ควรจะได้ Market Maker เขาไม่ได้ทำให้มันแบบตรงไปตรงมามากครับดังนั้นสำหรับการเทรดระยะสั้น ดี อาร์ เนี่ยบางทีนะครับเราอาจจะเสียเปรียบตรงนี้ได้นะครับรวมถึงสภาพคล่องนะครับทุกคนเอ่อก็ต้องยอมรับว่าสภาพคล่องไอการซื้อขาย ดี อาร์ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ Market Maker หรือกับผู้ออกนะครับว่าเขาจะ provide สภาพคล่องขนาดไหนบางทีถ้าเราอยากซื้อมากๆแล้วสภาพคล่องไม่ดีเราก็ซื้อไม่ได้ราคามันลอยขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า ดี อาร์ ตอนเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีแบบหลายสิบตัวแล้วนะครับทุกคนแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวที่ใหม่มากๆหรือว่าที่เป็นแบบ rising star บางทีนะครับมันยังไม่ถูกจดมาอยู่ใน ดี อาร์ เนี่ยเราก็จะไม่สามารถซื้อขายได้มันก็ยังมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นพวก Mag เซเว่น หุ้นตัวใหญ่ๆที่แบบว่าผมว่า top ยี่สิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ top สิบอะไรเนี่ยผมว่ามีเกือบหมดแล้วนะแล้วหุ้นตัวดังๆระดับโลกที่เราคุ้นไม้คุ้นมือก็มีอยู่แล้วแต่ว่า ก็ต้องยอมรับครับว่ามันยังไม่ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะถือลงทุนยาวๆจริงๆมันอาจเราอาจจะต้องระวังเรื่องนึงครับ ก็คือมันมีค่าธรรมเนียมแฝงในเรื่องของราคาที่มันไม่ตรงนั่นแหละครับ มันจะสะท้อนออกมา เพราะว่าแน่นอนครับว่าคนที่เป็น market maker หรือทำออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ทำฟรีครับทุกคนถ้าพูดตรงๆ คือมันก็จะมีค่าธรรมเนียมแฝงที่สะท้อนออกมาในราคาของ ดี อาร์ ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องระวังละกันนะครับ แต่ผมว่าถ้าสำหรับใครที่เงินยังไม่เยอะและอยากเริ่มต้นลงทุนต่างประเทศนะครับ ส่วนตัวเองผมว่า ดี อาร์ หรือ ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมาก เพราะมันเริ่มต้นได้ง่าย ลงทุนได้ง่ายนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เราอยากเริ่มต้นทำอะไรมากๆ เริ่มต้นทำอะไรแรกๆเนี่ย ถ้าแบบมานั่งปวดหัวคำนวณภาษีนู่นนั่นนี่ ผมว่าเผลอๆจะถอดใจไปซะก่อนนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าลองเปิด ดี อาร์ ลองศึกษา ดี อาร์ ดูครับ ผมว่าง่ายมากขึ้น ทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายมากขึ้น แล้วในอนาคตเมื่อพอร์ตเราใหญ่มากขึ้น จะไปเปิดพอร์ตโดยตรงทำอะไรในต่างประเทศที่หลังเนี่ย ผมว่าก็ค่อยว่ากันที่หลังก็ได้ครับ ถ้าอยากเริ่มต้นผมว่าเริ่มต้นด้วย ดี อาร์ เนี่ยง่ายที่สุดครับ และทางเลือกที่สองครับสำหรับใครก็ตามที่อยากบริหารภาษีหรือไม่อยากเสียภาษีสำหรับการลงทุนต่างประเทศครับ อีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำได้เลยนะครับ นั่นก็คือการลงทุนผ่านกองทุนรวมในไทยนั่นเองครับ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยครับกองทุนในไทยครับผมว่าหลายกองมากๆแล้วช่วงปีสองปีหลังเนี่ยออกมากันเยอะมากๆนะครับที่เป็นแบบ fund ของไทยนะครับกองทุนไทยแล้วไปลง master fund ที่ต่างประเทศนะครับซึ่งข้อดีเลยก็คือมันทำให้เราสามารถเข้าถึงการลงทุนต่างประเทศได้นะครับ กระจายการลงทุนอย่างเหมาะสมตามนโยบายการลงทุนของกองทุนเลยครับ แล้วก็สะดวกคุ้นเคยอยู่แล้วใช้งานได้ทันทีช่วยเราลงทุนได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้ครับว่ากองทุนเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดครับ คือถ้าเราอยากซื้อกองทุนกองหนึ่งแล้วโฟกัสไปที่แค่หุ้นตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่ากองทุนจะไม่ลงทุนแบบนั้น ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นกองทุนที่มีการกระจายการลงทุนประมาณนึงนะครับ ผมว่าถ้าในตลาดตอนนี้ที่ผมเห็นแล้วกันนะครับ กระจายต่ำสุดผมว่าประมาณ สิบ ตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมีการกระจายอยู่ดีถือตัวนึงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี่ยผมว่าเต็มที่แล้วตามนโยบายการลงทุนนะครับดังนั้นข้อจำกัดที่มันตามมาคือถ้าเราอยากลงทุนโฟกัสมากๆเนี่ย กองทุนจะไม่ตอบโจทย์จะ ดี อาร์ จะดีกว่านะครับ แล้วก็ข้อจำกัดในของกองทุนที่เรารู้กันนะครับ ก็คือมันมีค่าธรรมเนียมที่ผมวงเล็บว่าค่อนข้างสูงสำหรับการลงทุนระยะยาวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น front end บางกองมี back end ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงเราต้องมีค่าธรรมเนียมรายปีในการที่เราจ่ายให้กับเขาทุกปีนะครับ หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์สำหรับการลงทุนหุ้นต่างประเทศ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันถ้าจะถือระยะยาวๆแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดใครอยากกระจายการลงทุนอยู่แล้ว การต้นทุนผมว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป แต่ถ้าใครอยากโฟกัสหุ้นรายตัวอยากถือยาวกินปันผลเนี่ย กองทุนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันข้อจำกัดของกองทุนนะครับก็คือราคามันไม่ real time ครับทุกคนไม่ real time ก็คือมันจะต้องมีแบบ end end date นะครับก็คือ end end of day ถึงจะเห็นราคาแล้วก็ซื้อขายได้ ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศสมมติว่าถ้าเราขายวันนี้เราจะได้ราคาปิดในคืนวันนี้อีก มันก็จะราคามันก็จะไม่ real time มันก็จะมีข้อจำกัดนะครับ แล้วก็เรื่องของความยืดหยุ่นของนโยบายแล้วกันนะครับ ผมว่ากองทุนเนี่ยอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า เราจะซื้อกองทุนไหนเราต้องไปดูนโยบายกองทุนที่จดนะครับว่าเป็นแบบไหน เราไม่สามารถเปลี่ยนนโยบายตัวนั้นได้นะถ้าเราอยากเปลี่ยนนโยบายต้องขายเปลี่ยนกองทุนหรือสั่งสวิตช์กองทุนเท่านั้นนะครับดังนั้นมันก็จะเป็นข้อจำกัดเหล่านี้ ซึ่งถ้าถามผมผมว่าการใช้กองทุนเนี่ยมันเหมาะกับการลงทุนตามดัชนีครับทุกคนง่ายมากง่ายที่สุดเลยก็คือเลือกพวก passive fund แล้วก็มีการกระจายตาม index แล้วก็หา Master Fund หรือว่า อี ที เอฟ เนี่ยที่มันมี tracking error ตรงกับดัชนีมากที่สุดนะครับ ก็เลือกลงทุนแบบนั้นได้ค่าธรรมเนียมผมว่า ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ in the long run สิบ ปีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าก็ถูกกว่าภาษีแล้วก็มันช่วยกระจายการลงทุนได้ด้วยสำหรับใครที่อยากลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่างเงี้ยครับแบบว่าอ่ะอย่างที่คุณ ซี เค บอกกระจายลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซื้อพวก อี ที เอฟ พวกนี้นะครับก็ซื้อซื้อเปรี้ยงเดียวได้หุ้นห้าร้อยตัวเลยนะครับ แล้วก็ทางเลือกที่สามครับสำหรับนักลงทุนที่มีเงินเยอะถ้าสำหรับผมผมว่าระดับสิบล้านหรือสามสิบล้านขึ้นไปเลยนะครับในอนาคตผมเชื่อว่าทุกคนเมื่อลงทุนสร้างพอร์ตไปเรื่อยๆเนี่ยจะอาจจะมีแนวโน้มไปถึงระดับนั้นได้แน่นอนครับทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็คือการตั้งบริษัทนั่นเองครับซึ่งในช่วงเวลานี้ทุกคนจะเห็นนักลงทุนท่านหนึ่งในไทยที่แบบชื่อดังเก่ง ทรงคุณวุฒิมากในไทยนะครับนั่นก็คือดรนิเวศเนี่ยได้มีการจัดตั้งบริษัท Holding Company ถ้าเกิดมอง role model ก็คือเหมือน Berkshire Hathaway ครับทุกคนตั้ง Holding Company เพื่อไปลงทุนในตลาดหุ้นนอกโดยเฉพาะเวียดนามอย่างที่ดรเขาบอกแล้วกันนะครับซึ่งไอ้พวกบริษัทเหล่านี้เราเราจะเรียกว่า offshore company ครับก็คือใส่เงินลงทุนเข้าไปแล้วก็มีการบริหารเงินบริหารต่างๆเนี่ยเสียภาษีน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในกรณีที่เม็ดเงินเราเยอะมากเนี่ยยังไงมันโดนฐาน สามสิบห้า แน่ๆพอเอาเงินเข้ามาเนี่ยผมเข้าใจว่าเสีย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะประหยัดภาษีไปได้ครึ่งหนึ่งอะครับทุกคนซึ่งพอเม็ดเงินเราเยอะมากๆมันไม่ได้มีทางเลือกหรอกครับทุกคนว่าจะไม่เสียแต่ว่าจะบริหารยังไงให้มันเสียน้อยกว่าเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ที่เรารู้กันว่าเหตุผลที่ผมแนะนำนะครับว่าจะต้องมีเงินอย่างน้อยผมว่าสิบผมว่าสามสิบล้านขึ้นแล้วกันนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของค่าดำเนินการแล้วกันนะครับมันก็มีเรื่องของการจัดทำบัญชีการขอใบอนุญาตต่างๆมันก็มีค่าต้นทุนในการดำเนินงานแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับนักลงทุนรายย่อยแบบเราเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะผมแนะนำว่าถ้าอยากลงทุนรายตัวและไม่อยากปวดหัวเรื่องภาษีมากนักนะครับก็ใช้ ดี อาร์ ถ้าเกิดอยากกระจายการลงทุนดัชนีลองไปกองทุนนะครับและถ้าเกิดในอนาคตเกิดเราเก่งมากขึ้นมีเงินมากขึ้นการจัดตั้งบริษัทเนี่ยผมว่าคือปลายทางของนักลงทุนทุกคนครับที่จะต้องจดเป็นบริษัทแล้วก็เสียฐานภาษีที่มันต่ำลงกว่าภาษีบุคคลธรรมดานั่นเองครับ แต่ทีนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องของภาษีเนี่ยนอกจากหุ้นนอกนะครับจริงๆสินทรัพย์หนึ่งที่ในช่วงผมว่าห้าปีที่ผ่านมาเติบโตอย่างน่าสนใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของคริปโตนะครับเอ่อมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ตอนนี้คริปโตค่อนข้างถูกพูดถึงในไทยเยอะมากเพราะว่ามันยังไม่ต้องเสียภาษีครับเมื่อก่อนต้องเสียก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าต้องเสียยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้มีการเลื่อนครับทุกคนเลื่อนให้ฟรีและปลอดภาษีเนี่ยไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าเจ็ดสองนะครับดังนั้นถ้ายังไม่ขึ้นปีสองห้าเจ็ดสามใครลงทุนคริปโตนะครับเอาไปเงินโยกเงินออกไปลงทุนได้อย่างเต็มที่เลยนะครับโยกเงินกลับมายังไงก็ไม่เสียภาษีนั่นเองครับก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีหลังจากนี้ผมว่าก็เป็นช่วงเวลาที่คริปโตผมว่าก็น่าดึงดูดนะครับแล้วก็ถ้าใครศึกษาเรื่องคริปโตเชิงลึกจริงๆเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีวิธีการไปซื้อหุ้นผ่านตลาดคริปโตได้ด้วยนะครับดังนั้นเป็นเชิงลึกและถ้าเกิดใครเงินเยอะมากขึ้นหรือมีเงินอยู่ในโลกคริปโตเยอะเนี่ยการซื้อหุ้นที่เป็นพวกแบบ ที่อยู่โลกคริปโตเนี่ยก็จะช่วยประหยัดภาษีทางนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าก่อนปี สองห้าเจ็ดสามเนี่ยอย่าลืมโยกเงินกลับเข้ามาแล้วก็ realize เงินทุนนะครับไม่งั้นพอถ้าเราไปโยกกลับมาหลังปี สองห้าเจ็ดสามเนี่ยอาจจะต้องเสียภาษีทั้งก้อนนะครับเรื่องนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนเรื่องของภาษีเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องกฎหมายกฎหมายมันก็ออกโดยคนนะครับทุกคนอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ผมว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้ครับทุกคนเราหากินอยู่ในประเทศนี้เราอยู่ประเทศนี้ยังไงก็ต้องจ่ายครับแต่ผมว่าเราสามารถบริหารให้มันจ่ายอย่างสมเหตุสมผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุดได้ซึ่งในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้กับทุกคนแน่นอนนะครับก็ไม่แน่ว่าเดี๋ยวปีสองปีเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนกฎเกณฑ์เปลี่ยนกฎหมายอะไรขึ้นมามีอะไรใหม่เข้ามาเขาอาจจะยกเลิกภาษีหุ้นนอกอีกทีหนึ่งก็ได้นะมันก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังว่าถ้าเกิดขึ้นได้ก็น่าจะดีเพราะว่านักลงทุนแบบเราเนี่ยจริงๆแล้วไปลงทุนมันไม่มันไม่ได้มีแต่ขากำไรเนาะทุกคนโอกาสขาดทุนก็เยอะติดดอยก็สูงนะครับตอนที่ขาดทุนไม่นับพอกำไรจะเอาเนี่ยในความรู้สึกผมก็รู้สึกว่าแบบแปลกๆเหมือนกันแล้วไอการที่เราสามารถลงทุนสร้างเวลสร้างความมั่งคั่งได้สุดท้ายเอาเงินกลับมาแล้วก็มาใช้จ่ายในประเทศเป็นเงินเกษียณของเราก็ไม่เป็นภาระกับรัฐบาลอยู่ดีนะผมก็รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลในตัวของผมเองแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องภาษีบ้างแล้วทุกคนมีวิธีการบริหารพอร์ตหุ้นต่างประเทศสินทรัพย์การลงทุนต่างประเทศบริหารภาษีเนี่ยในรูปแบบไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับผมในการบริหารเงินลงทุนในต่างประเทศเนี่ยแล้วก็นักลงทุนท่านอื่นเวลาเข้ามาอ่านก็อาจจะเป็นไอเดียและให้ไปต่อยอดความคิดแล้วก็ช่วยบริหารภาษีให้มัน efficient มากขึ้นได้นะครับสุดท้ายครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังมาชวนคุยกันอีกแน่นอนครับ